เฮียดินดินจังไรครับปลาคอคนมาครับเนี่ยของเราเป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องค่อยๆดึงขึ้นเลยค่อยๆดึงขึ้นเออค่อยๆดึงขึ้นโอ้ปลาคอปลาคออึ๊บอึ๊บ
เพราะว่ามัน มันหาวมันดื้อแหม
ปลาตะเพียนครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับมาพบกับอีสานบ้านสวนแล้วครับพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านสวนสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดปลาครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปใส่เบ็ดปลามาหาเหยื่อก่อนครับพี่น้อง โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
มองไต่กีซ่อนครับมันจะมีกีซ่อนหมดอยู่น้ำไต่อ่างครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับได้เหยื่อครับพี่น้องเขาจะไปใส่ เบ็ดปลาเหยื่อกีซ่อนครับพี่น้องมันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหา แมงกีซ่อนก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปใส่เบ็ดครับมาหานี่ซอยพอเนี่ยไว้ ได้นะครับพี่น้อง โอ้เข่าตาพอซะเนาะ นี่ครับพี่น้องได้แล้วครับผม เออ
อีอ่ะ
มีตัวงามๆครับ ถือโอ้ถือมือพอเด้ มันสักมือพอไหม
มึงดึกมึงซักมือพอมึงขีด
โอ้ก็เจ็บแล้วตัวเนาะ
กูเก็บบ่
เจ็บแล้วเนาะครับถือมือ นี่ครับพี่น้องได้แล้วครับ
มือถึงมือมันเหมือนกัน
เป็นแมงกีซ่อนครับพี่น้อง
มันก็ถึงมือมันเหมือนกัน
นี่ก็คุดมา โดนเติบแล้วครับ
เอาเกิบก็ได้
หลายตัวเนี่ยแหละครับพี่น้อง
ขุด ขุด
นี่ครับตัวงามครับ
เอาเกิบก็ได้ขุด
โอ้เกือบคือจีขุดเลยเนาะพอเนาะ เดี๋ยวเราใส่เบ็ดไปฝากอีตาอ้วนเฮา
อะ
อึ๊บพี่น้องเห็นครับเฮ้ยอึ๊บ
เอาไปฟังกีตาร์อ้วนครับพ่อ
แมนครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ หาเหยื่อเขาเรียบได้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเหยื่อแมงกีซอนครับวันนี้เขาจะไปใส่เบ็ดปลาครับนี่ครับ หลังจากที่ขุดอยู่โดนเติบครับพี่น้อง
น้องปลาปลา
ไปเบิ่งครับพี่น้องเสียหน่อยหลายครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องเวลาเสียบเขาก็ เสียบหม่องที่มันแข็งๆครับบ่องหัวครับพี่น้อง
ไปปะ
นี่ครับผมเสียบไว้ เสียบไปหน่อยก็ได้ครับบ่พยายามอย่าให้เหยื่อตายนะครับพี่น้อง
กินตอนนั้นได้ตาย
บ่อยากให้เหยื่อตายครับมันจังสีดินเวลาเขา เสียบลงไปในน้ำครับพี่น้อง
เห็นที่
ใส่อยู่สายเจ้าของอยู่ครับพี่น้อง
ไม่เดียม เดียม
อย่าปาก
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ย่อย ไปเฮียงเลย
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตาเบิ้งครับที่นี่ เฮียดินดินจังไรครับประคอคนมาครับนี่ครับพี่น้องเป็นซี่ขั้นเบ็ดโกงๆหมดนึงครับ เป็นตัวอยู่แล้วมัน เอาไปก่อไว้ทั้งรุมซื่อๆเนาะบาดโอ้ งานเขาแล้วครับ คือสีบัวอยู่หรอครับพี่น้อง แต่ผมจะลงไปปลดเบ็ดครับ เพิ่งขอลงไปปลดเบ็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้องในเวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องมายามเบ็ดครับบางคำในสองตัวครับพี่น้องแต่ว่าทายว่าท่านครับนี่เพิ่งตัวผุนครับพี่น้องถือปลาครับ ผุนครับดินตั้งน้อยผุนครับ พี่น้องเห็นไหมครับผุนครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวไปเพิ่งครับไปเพิ่งครับ โอ้อยู่ครับพี่น้องถือครับ โอ้ หลุดตัวนี้หลุด โอ้ปลาตะเพียนครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง ปลาตะเพียนครับผม อืม ปลาตะเพียนครับ ถูงามครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ปลาตะเพียน ตัวงามครับผม อืม พี่น้องพ่อปลาครับพี่น้องปลาดุกครับ ตัวหนึ่งครับคือมาลอยอยู่ทั้งโค้ง เรียกปืนยิงเอาครับพี่น้องปืนเห็นครับ ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ปลาคอครับผมยางไม่ยิงเหมือนกัน เฮ้ยพอได้ถ่ายผมยิงยากไหมครับ ไม่พอได้ถ่ายอยู่นี่เขาอยู่อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยหลุดหลุดหลุด นี่ครับ พวกปนครับพี่น้อง ตัวกำลังงามครับ เลยสองตัวครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับปลาคอตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ถือปืนมานำครับคือดูดีครับถือถือปืนมานำคืออยู่ของงานนี่ แต่มันบ่ได้ถือปืนมานำ พี่น้องมาที่หลังหนึ่งครับผมหลังนี่อยู่ตรงสายเอ้าถือครับพี่น้อง เอ้าเดี๋ยวปลานิ่นครับหลังนี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นวนเวทอยู่แต่เว้นเว้น เป็นปลานิ่นครับผมตัวนี้เป็นปลานิ่นครับพี่น้อง ตรงงามอยู่ครับผม ของกามบ่กามอยู่กามอยู่ครับ ลงไปเลยครับ อ่า ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลานิ่นกินเหยื่อจีซอนนี่ตัวนี้ เอานะครับพี่น้อง ครับปลานิ่นครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับปลานิ่น เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งปลาคอใหญ่ตัวนี้ครับ ตอนแรกย่างมาวันโมมีหยังครับพี่น้องตายครับพี่น้อง นี่นั่นมายามครับพี่น้อง นี่ครับตัวปลาใหญ่ครับ ตายเสยครับ พี่ใจถอแต่ว่า โอ้ตัวใหญ่ยังตายเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่ครับ ใหญ่ได้หละปลาตัวนี้ เกือบเกือบโลแล้วครับบางส่ง ตายเฉย จะไปคั่วนะครับพี่น้องครับเมื่อไหร่จะไปคั่ว นี่ครับ เกือบโลครับพี่น้องปลาตัวนี้ ติดเบ็ดแต่ว่าตายครับ เสียดายครับ ไหนเป็นเป็นนี่สีไข่ครับพี่น้อง จะกลับเมื่อคั่วนะครับพี่น้อง ไม่นอนง่ายลงตรง นี่นะครับหลังนี่ไม่ต้องถือครับ คันเบ็ดไปที่กองกงอ้าวถืออยู่ครับพี่น้อง อืม ตัวงามหมอตัวงามอยู่ครับพี่น้อง คุณครับ ไปกออยู่ลมอยู่ไหนผมครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ตัวนี้บ่ตายครับตัวงามพร้อมครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ไปตายครับ นะครับพี่น้อง ตัวอย่างสวยงาม อุ้ยหลุดหลุด หลุดลงไปรถหลุดไปในของหลุดลงไปรถ ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อย ของ อืมหลังนี้ก็ถือปลาครับพี่น้อง แต่เป็นปลาอย่างครับ ขั้นเบ็ดครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องปลาคอใหญ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตว่างกัน ของก่อนครับ อันนี้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ปึ๊บอยู่บนนี้ครับปึ๊บ โอ้ครับ นั่นครับพี่น้องเห็นไหมครับ กูบังคับขอหน่อย อ่าขอเลิกอยู่ครับพี่น้องยกด้วยครับขออนุญาตยกขึ้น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 อ้าวขึ้นครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับบ่ตายผมครับพี่น้อง ตัวแน่นครับพี่น้องขอเลิกครับ ครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ครับ งามๆเลยครับมันจะโล่งนะครับพี่น้องผู้ชม ขออนุญาต <laughs> ปลดในกล่องครับยานรุดครับ อืม ตัวแรกที่ตายกับตัวตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ แต่ผมแปลกใจว่าคือตายงงมากๆเลย เพราะตัวงูก็ยังบ่ตายนะครับเพิ่นนั่น เพราะว่าผมใส่เบ็ดผมบ่ได้ใส่ลึกอยู่แล้วนะบ่ได้มีเมียงลงไปก่ออยู่แล้วนะครับ ปึ๊บมาเรียบร้อย ลงของไปแล้วครับ ตอนนี้หมอกกำลังลงครับพี่น้อง <laughs> ลงจัดเลยครับ สิเสียบเหยื่อเป็นสุดท้ายแล้วครับ มื้ออื่นเช้าพุ่นละครับวันนี้ ยังสิมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง อ้าว อ้าวพี่น้องถือปลายแล้วครับ อ๋อเป็นปลานิ่นครับอ่าหลังเก่าครับหลังนี้ครับ หลังนี่เป็นปลาตัวที่สองแล้วครับโอ้หลังนี่หมานครับหมานพี่น้อง เป็นปลานิ่นครับพี่น้องเห็นไหมครับ อืม อึ๊บ กอดีวะเนาะ น่าจะกอดีอยู่ครับ อึ๊บ ปันไดครับพี่น้องค่อยๆดึงครับอึ๊บอึ๊บอ่าโอเคขึ้นฟางแล้วครับ ขึ้นฟางไกลของก็จะเป็นของเงาครับพี่น้องฟางมาแล้วครับพี่น้องครับพี่น้อง เป็นปลานิ่นครับผม ปลานิ่น ตัวงามครับอืมก่อหน่อยเดียวครับ มาสายกุญยานรุดอยู่ครับนี่ครับพี่น้องตัวงามเลยครับ ปลานิ่นครับ หลังนี้กระไดถือครับพี่น้องเป็นหลังเก่าครับได้ยินเสียงครับ ยินเสียงตามตามจะเป็นถือเป็น มาลุ้นครับว่าสิเป็นปลายังครับ เจียวก้อนถือปลาตะเพียนครับเบิ้งเตือนนี่สิถือปลายังครับ อ้าวเป็นปลาคอครับพี่น้อง ครับเป็นปลาคอครับ เป็นปลาคอ หลังเก่ากับมัน มาให้กันครับอึ๊บกามพอเอากามอยู่ครับพี่น้องขอกามอยู่ยกเลยครับ นี่บอรุดแน่นอนครับ อึ๊บเอาดินเข้าไป นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้อง กำลังตัวงามครับ เหยื่อแมงจีซอนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซีเมนต์อีกเทือสุดท้ายคือซีเมนต์มากู้มือเสานะครับพี่น้องเพราะตอนนี้หมอกลงหนักครับพี่น้อง คุณครับหมอกจับครับจับเขาเนี่ยแทบจะบ่เห็นแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องรอบเช้าครับมากู้เบ็ดครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็นน้ำติงๆครับที่เป็นถือตัวหนึ่งนี่ครับหลังนี่ติดนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องถืออยู่ครับ แนวของเราเป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องค่อยๆดึงขึ้นเลยค่อยๆดึงขึ้นเออค่อยๆดึงขึ้น
ย่างเอาไปย่าง
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ฮึบเอา โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เติบ ใหญ่เลยล่ะ ฮึบอ้าวปวดง่ายอยู่เลย หนึ่งตัว ตะเพียนหนึ่งตัว ผมง่ายนะครับพี่น้องตัวใหญ่ก็ตัวมันขึ้นครับผมครับพี่น้องหลังนี่ติดเดียวแล้วครับ หลังนี่ปลานิ่นสามตัวเลยครับพี่น้องนี่นี่นี่ก็เป็นปลานิ่นครับ แนมเห็นแล้วพี่น้อง นิ่นสามตัว ค่อยๆลากกับฟังนะแม่
มันก็ติด
เออนั่นก็เอาขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆค่อยๆ ฮึบอ่าได้แล้วครับ
มันก็ดีแล้วมันเมื่อย
มันเมื่อยแล้วครับ เอา มีคนมาเห็ดมันเกียดเดินเบิดนี่ โอ้ยยังไงมาเห็ดเกียดหมุนเบิด อ้าวมันสีรุดแล้วตัวนี้เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับปลานี้นะครับปลานี้อีกหนึ่งตัว เกียดเดินเบิดแล้วครับมีการประมาทข้อความ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับเป็นปลายังครับ ฮึบฮึบฮึบส่งคือปลาดุกปลาคอนี่เว้ย โอ้ครับพี่น้องผมครับ เอาเอา ไปเอาปลานิ่นคือกันครับพี่น้อง
นี่เสียง
เอา เอา ลงไปลงไป
อย่าเพิ่งเอานี่เสียไว้ก่อน
อืมอืม ตัวสำคัญเลยครับ
มันขึ้นมันได้ตัวนี้
ค่อยลากขึ้นนะครับ อ่า
ตัวนี้งามกว่าตัวนั้น
ขึ้นฟังแล้วขึ้นฟังแล้วเป็นห้องเฮาครับพี่น้อง ในอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เขาลงมาหอดสาฟังหน่วยนะครับหน่วยสุดท้ายนะครับใส่อยู่ ใส่อยู่สามหน่วยครับวัน มากับเด็กหน่อยครับ กับแอดมินครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะถือครับเห็น
คือแม่เอาไป
ดึงเบ็ดหยุดหยุดอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวหน่อยครับไปเบิ่งกันครับ มาครับพี่น้องฮึบเออโอ้บ่ใหญ่ไปไหนดอกครับเบิ่งส่ง ฮึบฮึบ ฮึบ
แม่มันสิเอาได้
ตายยังวะ
แม่เอาบ่ได้ตัวนี้
ฮึบปลาคอวะ
อืม
ปลาคอครับพี่น้องปลาคอใหญ่ครับ
แต่นั่นแหละ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ครับ ฮึบอ้าวขึ้นฟังแล้วคือนะ
อันนี้คือ
อืมตัวเกือบ ตัวหน่อยก็มาขึ้นมา
นี่ยังขาวๆนี่ เปียกตีกันออกป่ะ
ฟังเขาฟังเขา เฟื่องตัวนี้
โอ้ยขี้กระตุกออก
โอ้ตัวใหญ่เว้ยปวดยากเลยนี่ อึ๊บอึ๊บโอ้แต่ว่าใครอยู่ถือกามอยู่กำกามเลยล่ะว่าไม่อยู่หรอกกำปันเนี่ย
บางทีมันเข้าไปในเหงือกลึกๆบ่
อืมจับไปน้อง
เอาออกโอ้
นี่ครับตัวงามๆเลยครับผมปลาคอครับตัวนี้ ฝากตะอ้วนครับตัวนี้คือสิหอดบานนี่ลงส่งเอาพี่น้องอีกสองหลังครับพี่น้อง เป็นทรงสีน้ำติงๆหมดนึงครับ ฮึบ นี่ เอาขึ้นไหนบ้างแม่
ไม่รู้
ค่อยๆดึงขึ้นมาเลยมันสีขาด ฮึบปลายังปลายัง
มันไม่เห็นนะไม่เห็น
ปลาดุกมากอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกตัวไหน ฮึบฮึบค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อ่ายกยกเลยครับโอ้แบบเหลืองเลย
ปนหนึ่ง
เออโอ้มันบูดหมดแล้วตัวไง
เขาเอิ้นว่าปนหนึ่งเลยนี่
ตัวแบบงามเลยปลาดุกตรงโป๊ะในนี่ครับ ว้าเบิกจับหลายเทื่อ <coughs> มันจิบาดมือมันจิเข่ามือนำนะครับอย่าเงียงมันปัก ติ๊บ โอ้
เอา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 มันดื้อมันดื้อจังหน่อย
ย เสียดปวดบ่อย
พยายามว่าใส่เบ็ดคือบ่ติดอ่ะ
ดามมากดผ่านนะครับพี่น้อง อุ้ยออกยากไงวะ เอออ้าวเรียบร้อยครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ยแบบงามเลยครับตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่เลย
อีกตัวหนึ่งฟังผมครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับปลายังครับ คือลงไปก่อใหม่เลยพี่น้องมันขึ้นกันถือปลาคอใหญ่ได้หลังนี่ ตัวใหญ่เลยล่ะ ฮึบโอ้คือไปก่อไปรวมกันเนาะบ้านนี่ อ๋อได้ลงแล้ว
ยกไม้แล้ว
โอ้โห บอกขึ้นถอดบ่ได้เลยแป๊บนึง ที่กองไง เปียกมาทุกตาน้องข่อย
ดึง
อ่าได้ลงอีหลีครับพี่น้อง รุดเราว่าป่านนี่ โอ้ได้ลงครับ
บ่ได้ยก
ไอ้เลย
น่ะ
อ้าว
ใช่ไหม ถืออันไหม
อยู่บ่
อยู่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 
อยู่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  อึบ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 
ดึงไม้ขึ้นมาเพิ่นน่ะเอ้ย
ไปยัง
ไม่แม่จะปะชอนะ
โอ้โหพอพออึบอึบ
เพราะว่ามัน มันหาวมันดื้อไหม เอ้ย
ขอกามอยู่ครับพี่น้อง อึบอ่า
อื ม
ปลาคอครับผม ตัวงามนะครับ
ออกไปใกล้น้ำเลยพ่อ
ครับพี่น้องตัวแบบงามเลยครับผม
โอ้ตัวบักใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ ได้นะ
โอ้ใหญ่กว่า ทุกสาที่ลงมาทุกตัวเลย
แต่ว่าของหน่อยพด
อืม ให้ของหน่อย
เข้าหลังนี่ติดอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้บ่ได้เก็บกลับครับเพราะว่าเห็นมันมีเหยื่อเหลือแต่มันข่างอยู่เทิงครับตอนแรกก็เลยปล่อยไปก่อนครับ
โอ้
ถือปลาปากครับพี่น้อง ค่อยๆด้วยครับค่อยๆด้วยครับ โอ้ เสียงงามเลยครับ
ที่เป็นไหนจังเสียมาได้
ค่อยๆดึงขึ้นเด้อ
อืมอืม
อ่าค่อยๆลากขึ้นมาครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยเกือบบ่แม่นของเฮาเป็นของเฮาครับผมยกไปเลยแม่ถือไปเลยถือไปสิ มันจีหักได้หรอ ไปถือไปใส่ของเฮาเขาของเฮา ตัวนี้ครับพี่น้องนี่ครับเป็นปลาสูตรครับโอ้เป็นปลาปากครับพี่น้อง
ปลาปลาตะเพียนอืม
หรือว่าปลาตะเพียนครับ ปลาปลาตะเพียนแล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้นว่า
พ่อป่ามันบอบบอบบอบเป็นปะ
พอดีเลย ได้
อ่ากลับแล้วเดี๋ยวเบิ่งปลากันนะคะ เป็นสิเที่ยวก็ให้ไปเบิ่งอีกรอบนึงได้หน่อยได้หลาย
เอาพี่น้องเอาเบิ่งครับ
โอ้ อาหารมันโดนเลยตัว
ชมหนาปลาที่เอาไปใส่เบ็ดมาครับ
ตัวนี้ได้หนึ่งหันได้แม่แบบว่ามันเงียมันขึ้นสูงก็เลยเอาใส่ลงไว้
ตัวนี้อะไรบ้างครับ
เออ
ใจขึ้นมาจังเอามันเลยติดตัวนี้
ครับ ไอ้ นี่สองครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวใหญ่
เอ้ยคู่แฝดครับ
โอ้ยบ่วิดปากก็สามนะวิดอยู่บ่
อึ๊บ นี่
คออยู่ทั้งลุมปลาคอได้อยู่ทั้งลุมเบิด
คอครับพี่น้อง คอนี่สาปูเพชรครับ สองโตครับ
ปูปูเพชรจมอยู่หันว่าปลานินมาเห็นอย่างแล้ววะ
โอ้ อุ้ย ปลานินมันรออะไรครับนี่ปลานิน
ปลานินยาวด้วยแล้ว
นี่
ตาตึง
สาถึงปูเพชรครับ
แต่ว่ายาวเด้อปลานินตัวเนี้ยตัวนี้มันรอเลยเกล็ดหลุดเบิดล่ะ
อ่านี่ครับปลา เกล็ดรุด ส่วนนี้ปลาดุก
ปลาดุกก็อยู่สาลุม
อึ๊บอ่า
ปลาบักหลายเนาะ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้มาแต่เมื่อคืนครับอ่าตัวนี้ตาย
โอ้โห
นี่ครับพี่น้อง ตัวเมื่อคืนครับ
มันคือได้ปลาดุกมาพอ
อ่าปลาดุกเป็นยิ่งเอาเมื่อคืนตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับ
งาน
คลิปใส่ ปลานะครับใส่เบ็ดปลาเหยื่อขี้ซ่อนครับพี่น้องนี่ครับผลงานของเราครับ ขอเป็นตัวงามครับ ใส่สาครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปใส่เบ็ด ปลาแมงกีซ่อนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพจเฟซบุ๊กอีสานบ้านสวน เพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องในเบิ่งเอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ